ไปตรงนั้นก่อนนะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยหวัดดีเพื่อน ไททันทีวีไปตรงนู้นแล้วเพื่อนก็ไปตามไปนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้จะมาสู้ว่ะ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ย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 นี่ บอลเสียงมือ นี่เนี่ยไปสักเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้จะมาสู้ด้วย อะไรเนี่ย อุ้ยตายซะ อย่าพึ่ง โอเคที่ท่านดิวยังได้อยู่ อ๋อโอเคขอบคุณ โอ้โหขี้โกงซะแล้ว ที่นี่ เราเวอร์ ตั้งชื่อ ไปดีกว่า นี่ ไม่เองไม่ตายสักทีไอ้ด็อกเตอร์ เอานี่ไป ว้าวโอ้ย เฮ้ยซัดพลังงาน มาเลย น้อยแน่ มันเจ็บนะเฟ้ย หลบได้จ้า ไอ้พวกนี้น่ารำคาญมันไม่เกี่ยวด้วย เองตายแน่ด็อกเตอร์ เฮ้ยนี่มันไททันทีวี เฮ้ย โอ้เองอีกแล้ว ฉันจะชนะแกได้อยู่แล้ว เฮ้ยอีกทีแบบนี้ ด้านหน้าไม่รู้คืออะไร แต่ฉันรู้แล้ว เดี๋ยว ขอขึ้นไปเลย โอ้ไม่นะ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมาแล้วเพื่อน นี่เองเสร็จแน่ มาแล้วเพื่อน เพื่อน ว้า ขึ้นหลังมาเลยเพื่อน เหยื่อ อ่า อี เฮ้ยไม่มีอะไรให้ทำเลย ว่าแต่เจ้าเด็กนั่นไปไหนนะ เฮ้ย เจ้าเด็กนั่นอยู่หรือ
I hope you have a good reason for not joining the fight.
เปล่า เพื่อนเรามาผิดทีเทน มันไม่มีใครอยู่ที่นี่มันมีแค่ฉันอยู่แค่นี้เอง
I see.
โอเคแล้วไป เฮ้ย จะโดนไหมเนี่ย อุ้ย ชีไม่มีอะไร โอ้ เอ้ยไม่โดนไม่โดนดิ ตาย ไม่ตายอีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน อย่าเพิ่งทำเขา
I demand to know
ทำไม นายต้องมาขัดขวางข้า
why you betray.
เด็กนี่ไม่ได้อันตรายสักหน่อย
Friend, I would not feel with emotions,
จะบอกว่าตรวจจับอะไรได้ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
as it has always been.
ฟังไว้นะ
One of them
มันเป็นศัตรูมันไม่มี
survives,
ใครเป็นศัตรู
one of us dies.
ที่แบบไม่อย่างนี้หรอก
Use logic, please.
สมองฉันน่ะมัน
I don't want to kill you.
ไม่มีมนุษย์ ระบบฉันมันไม่มีมนุษย์
Even if we win,
แล้วนายทำไมต้องมาขัดขวางข้าด้วย
I won't laugh.
ฮะ
If we lose,
โอ้ย
I won't cry.
นายก็ต้องไปตายเหมือนกันปะล่ะฮะ
I'm just a project
ถ้าเกิดได้มาขัดขวางอย่างเงี้ย
to stop another project.
เกิดนายมาขัดขวางอีกครั้งนายจะโดนฆ่านะ
Even the way I speak has no emotion.
ฉันก็บอกแล้วไงว่าเด็กนี่มันไม่อันตรายเข้าใจไหม นายทำไมนายต้องแบบ อย่างนี้ล่ะเพื่อน
I am hoping for you to understand.
แล้ว ทำไม ระบบฉันมันไม่มีมนุษย์ ฮะ
I cannot ignore my mission.
ก็บอกว่ามันไม่อันตรายนายตรวจจับดีๆได้ไหม
Oh, maybe you're right. Maybe I should change my mind at some point. Ha, ha.
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
อ๋อเอ้ยอย่าบีบ
Yeah, have my Don't run.
ห้ามหนี
I don't like to chase.
ภารกิจสำเร็จครับท่าน